สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผม BossPC ครับ วันนี้ Payday นะ วันที่ 25 ส่วนลดใน Shopee สูงสุด 3,500 บาท หมดโปรเที่ยงคืนนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนั่นเองครับ 3 เครื่อง 3 ตาวันนี้ก็มีเครื่องหนักๆ ทั้งเครื่องเบาเครื่องหนัก เดี๋ยวเรามาดูทีละเครื่องกัน เริ่มกันที่เครื่องนี้แล้วกัน 14,990 เป็นสเปคที่เป็นพิมพ์นิยมที่สุดแล้วในร้าน BossPC มันได้เห็นกันทุกวันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ลูกค้า request มาให้ถ่ายอันนี้ของคุณชื่ออะไรนะ สมชายปะสมชายนะ อ่ะโอเค ตามนี้นะครับ CPU เนี่ยเป็น AMD Ryzen 5 4500 นะครับ 6 Core 12 Thread Turbo 4.1 GHz ครับ แล้วก็ RAM ครับ 16 GB DDR4 bus 3200 จาก Klevv นั่นเองครับ M.2 ครับ เป็น NVMe ครับ ความจุก็ 256 GB จาก Klevv เช่นเดียวกัน แล้วก็การ์ดจอตัวนี้คือ Power Color Fighter AMD Radeon RX 6500 XT ครับ เป็นตัว 4 GB GDDR6 เป็นตัว 2 พัดลม ตามนี้ เมมบอร์ดครับ Gigabyte A520 MKV2 นั่นเองครับ แล้วก็ Power Supply 600 วัตต์ Xigmatek ครับ เคสตัวนี้คือ Avenger Black นั่นเองครับ เป็นเคสสีดำพัดลมมาให้ 3 ตัวในเครื่องเป็นพัดลมแบบ RGB นั่นเอง แต่ว่าเปลี่ยนไฟไม่ได้นะครับ ถ้าคุณจะเปลี่ยนไฟคุณต้องใส่กล่องปะเนี่ยเครื่องนี้ต้องใส่กล่องเนาะโอเค ถึงจะเปลี่ยนไฟได้นะ คุณก็เพิ่มกล่องได้ประมาณ 400-500 บาทนะ พร้อมรีโมทประมาณนี้ ถ้าอยากเปลี่ยนไฟนะครับ กระจกหน้ากระจกข้างเป็นทรงตู้ปลาตามนี้เลย จบเรียบร้อยเครื่องนี้ 14,990 ต่อมาครับ มาดู Corsair 4000D กันดีกว่าครับ นี่ จบอยู่ที่ 46,590 นะครับ ผมอธิบายก่อนนะครับ เคสตัวนี้เนี่ยมันให้พัดลมมาด้านหลัง 1 ตัวนะครับ แล้วก็ลูกค้าติดตั้งเสริมนะครับ ผมให้ดูนะ ชุดพัดลมด้านหน้าเนี่ยที่ติดตั้งเสริมเข้าไปเนี่ยมันเป็นพัดลมของแป๊บนึงนะผมหยุดก่อน นี่ครับ เป็นพัดลมของ ID Cooling รอบพัดลมก็จัดพอสมควรเลยนะครับ เป็นตัวแพ็ค3อย่างนี้ นี่เห็นไหมอันนี้ก็คือติดตั้งเสริมได้นะครับ ติดตั้งบริเวณด้านหน้า อันนี้เป็นเคส Corsair 4000D นั่นเอง ผมขออนุญาตใส่คืนก่อน อ่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้นิดนึง มันเป็นตะแกรงนะครับ ฟิลเตอร์กรองฝุ่นนะครับ อ่ะโอเค นี่ก็มีโลโก้เขียนว่า 4000D เนาะตรงนี้นะครับ อ่ะโอเค เวลาเราใส่คืนก็ประมาณนี้ เวลาถอดมาทำความสะอาดทำ service ทำอะไรเงี้ย ก็ถอดง่ายนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ Corsair อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นรูตะแกรงตามนี้ไว้เป็นช่อง flow ลมนั่นเอง ผมใช้คำนี้แล้วกันนะ ปึ๊บ ใส่ไงล่ะครับ ทีนี้ อ่ะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาดู detail เครื่องนี้กันว่า 46,590 เนี่ย ลูกค้าได้อะไรไปบ้างนะครับ CPU ครับ i5 14500 ครับ 14 core 20 thread Turbo 4.
เทอร์โบ 5.0 GHz นะครับ แล้วก็แรม นะครับ แรมเป็น 32 จิก DDR5 bus 6,000 นั่นเองครับ จากเคปก็คือ 16 จิกคูณ 2 Dual Channel ครับ ตามนี้นะ แล้วก็ชุด sink ลมระบายความร้อน ID Cooling เป็นตัว Force A620 นะครับ เป็น 6 Heat Pipe ทองแดงนั่นเองนะ นี่ เป็นตัว Two Tower ด้วยนะ Tower ที่ 1 Tower ที่ 2 อย่างนี้ พัดลม 2 ตัว 1 ตัว 2 ตัวตามนี้นี่ sink แบบใหญ่ๆ ดุๆ ไม่มีไฟนะครับ ผมอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เมมบอร์ดตัวนี้คือ MSI Pro B760M P เป็นตัว DDR5 นั่นเองครับ แล้วก็การ์ดจอตัวนี้โคตรตึงครับ ตัวนี้คือ MSI Ventus เป็นตัว 2X ก็คือ 2 พัดลมนั่นเองครับ RTX 4070 ครับ เป็นตัว 12 จิก GDDR6X นั่นเองครับ 2 พัดลมตามนี้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ power supply ครับ ตัวนี้เป็น 800 วัตต์ 80 พัทไว้จาก Showman หรือว่า Megamax นั่นเองตามนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ M.2 เป็น NVMe ครับ1 TB read speed ที่ 4,500 เมกจากเคสนั่นเอง กล่องก็จะเป็นอย่างนี้ พูดผิดครับ read speed 5,000 เมก นะครับหรือเราจำผิดมาตลอด เราพูด1เทเป็น 4,500 เมกตลอดเลยนะครับ สุดท้ายมัน 5,000 เมกนะนี่ นะครับ ตามนี้ อ่ะโอเค นี่คือ1 TB นะครับ แล้วก็ในส่วนของเคสก็เป็น Corsair 4000D นะครับ อ่ะโอเค จบเรียบร้อย ฝาข้างก็เป็นกระจกนะ ต่อมาครับ มาดู Hyte Y40 กันบ้าง คือเครื่องนั้นอ่ะไอ46,000อ่ะ ไม่ต้องพูดถึงในเรื่องของการเล่นเกม การ stream เกมอะไรเงี้ย มันจบทุกอย่างอยู่แล้วนะ เครื่องนั้นนะครับ อ่ะโอเคครับ ต่อมามาดูเครื่องนี้กัน เครื่องนี้จะเป็นโทนแบบ dark dark ดุๆหน่อย พัดลมตรงนี้จริงๆ อยากให้ลูกค้าติดเพิ่ม ตอนแรกบอกลูกค้าไปว่า เอ้ยจะติดเพิ่มไหมครับ มันจะได้ดูเต็ม ลูกค้าบอกมีพัดลมอยู่แล้ว เดี๋ยวเขาไปใส่เพิ่มเอาเอง อันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสนะ ใครมีอะไรบางอย่างอยู่แล้วก็แจ้งทางร้านได้ ก็ไม่ต้องเอาก็ได้นะครับ อย่างพัดลมตรงนี้120 มม เขามีอยู่แล้ว เดี๋ยวเขาไปใส่เพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับ เครื่องนี้ โอ้ เห็นราคาแล้ว ไม่ได้เวอร์นะ เครื่องนี้ 33590เนี่ย33,590 detail ตัวเครื่องครับ เป็น Intel i5 74 14 400F ครับ 10 core 16 thread Turbo 4.7 GHz ครับ แล้วก็แรมครับ แรมเครื่องนี้เป็น กี่จิกอะแรมน็อกกี่จิก 16 จิก DDR4 bus 3200 ตามนี้ก็คือ8จิกคูณ2 Dual Channel ตามนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดน้ำเนี่ยเป็นตัว DX 360 Max นะครับ จากแบรนด์ ID Cooling นั่นเองก็เป็นโทน dark dark นะครับ ผมอธิบายก่อนนะ หม้อน้ำก็จะอยู่บริเวณตรงนี้ นี่ มันทำซ่อนหม้อน้ำมาเลย เพราะว่าหม้อน้ำอ่ะมันขึ้นไปอีก นึกออกไหมมันก็เลยมองไม่เห็นหม้อน้ำด้วยตาเปล่า แต่ว่าจะเห็นพัดลมลองเสยดู เนี่ยพัดลมก็จะเป็นแบบ dark dark ตามนี้นะ อ่ะโอเคครับ แล้วก็อันนี้คือบริเวณปั๊มน้ำปั๊มน้ำเนี่ยเปิดไฟเปลี่ยนไฟได้นะครับ ผมอธิบายก่อนนะปุ๊บอย่างนี้ อันนี้คือลูกค้าสั่งใส่กล่อง control นะ จะได้เปลี่ยนไฟปั๊มน้ำได้ เพราะว่าบอร์ดตัวนี้มันเป็น B760M PG Lighting ASRock Phantom Gaming มันไม่มีระบบ Aura Sync พอมันไม่มีระบบ Aura Sync การที่คุณจะเปลี่ยนไฟ ARGB คุณต้องใส่กล่อง control นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพัดลม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปั๊มน้ำชุดน้ำอะไรก็แล้วแต่นะครับผมตามนี้ แต่ถ้าบอร์ดตัวไหนมันมีระบบ Aura Sync คุณก็สามารถจำเข้าบอร์ดได้เลยนะครับอ่ะอธิบายอย่างนี้ให้เข้าใจง่ายๆนะครับ แต่ว่า คือบางมุมเขาก็อยากจะเปลี่ยนไฟอย่างนี้ บางมุมเขาก็อยากจะปิดไฟอย่างนี้ อันนี้ก็แล้วแต่เพราะว่าโจทย์ของลูกค้าท่านนี้ไม่ได้ต้องการไฟเยอะอะไรขนาดนั้น แต่อยากให้มีวิบวับในเครื่องบ้างเล็กน้อย แต่ไม่ได้อยากได้ไฟจ๋าเหมือนพวกตระกูลที่เป็นเคสซึนามิอะไรประมาณนั้น หรือว่าเคสซามาเนวิลอะไรก็แล้ว แต่เขาไม่ได้ชอบอย่างนั้น เขาอยากให้มันคุมโทนแล้วดูความเป็น high-end ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะโอเคครับ แล้วก็ในส่วนของ M.2 เนี่ยเป็น NVMe นะ ความจุก็อยู่ที่1 TB read speed 5,000 เมกจากเคสนั่นเองครับ การ์ดจอครับ Zotac Gaming GeForce RTX 4060เนี่ยเป็นตัว8 GB GDDR6 นั่นเอง ตามนี้นะ ความร้อนจะหมุนก็ต่อเมื่อการ์ดจอมันร้อนเอ้ยไม่ใช่พัดลมจะหมุนก็ต่อเมื่อการ์ดจอมันร้อน นั่นเองตามนี้ก็เป็นทรงการ์ดจอแนวตั้ง แล้วก็สายพวก riser card เนี่ยก็เป็นของ Hyte มาเลยนะ มาติดเคสมาอย่างนี้นะครับ อ่ะโอเค power supply ครับ 700 วัตต์ 80 พัทไว้จาก Xigmatek นั่นเองครับ เคสกระจกก็ด้านหน้าก็เป็น tempered glass อย่างนี้ ด้านข้างก็เป็น tempered glass ก็เป็นทรงตู้ปลา สามารถรองรับการ์ดจอแนวตั้งได้ตามนี้เลยนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อด้านหน้าก็จะมีแจ็ค 3.5 USB 2 ช่องนะครับ แล้วก็ Type C 1 แล้วก็ปุ่ม Switch on off อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จบออกมาเรียบร้อย ก็คุมโทน แล้วก็ อ่ะลืมบอกครับ Hyte Y40 นะครับ ให้พัดลมมา 2 ตัว มีพัดลมด้านหลัง 1 แล้วก็ถ้ามองลงไปดีๆ จะมีพัดลมอีก 1 ตัวอยู่ในช่องตรงนี้ นะครับ ตามนี้เลยให้พัดลมมา 2 ตัวนะ ก็พัดลมระบายตูดกับระบายหลัง ผมอธิบายง่ายๆอย่างนี้แล้วกัน ก็จบเรียบร้อย แล้วบอกเลยนะ ชุดน้ำตัวเนี้ย DX 360 Max อ่ะผมบอกเลยว่าระบายความร้อนดีมาก แล้ววัสดุที่เขาใช้เนี่ย ตัวหม้อน้ำตัวสายเงี้ยวัสดุเขาดีมากๆ ดูพรีเมียมจัดเลยครับอ่ะโอเค สายไม่ได้แข็งนะ สายเนี่ยกดได้นะครับ มีความรู้สึกนะครับ เพราะบางยี่ห้อสายมันจะค่อนข้างแข็งนะครับ อันนี้ก็เป็นสายนิ่มๆนิ่มๆ แต่ก็ไม่ได้นิ่มมากนะ ก็ดูพอตึงๆมือ แต่บางแบรนด์ไม่สามารถกดลงได้เลยนะครับอ่ะโอเคก็ 33590 จบเรียบร้อยครับ งานวันนี้ 3 เครื่อง 3 ตาย แล้วก็ฝาก Payday วันที่ 25 ไว้ด้วยแล้วกัน นะ สั่งคอมในงบ 20,000 บาทขึ้นไปจะมีส่วนลด 3,500 แล้วครับ แล้วก็โปรโมชั่นในเพจที่ผมโพสต์ไปนะครับ จะมีในส่วนของโปรที่เป็น RX 6500 XT ที่เป็นคอมเซ็ตสั่งพร้อมจอน่าจะฟรี M.2 1 TB ที่เป็นเซ็ต RTX 4060 Ti สั่งพร้อมจอ สั่งพร้อมจอ 24 นิ้ว Cooler Master เนี่ยมันจะ ฟรีแรม 32 จิกโดยที่ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับ ติดตามข่าวสารติดตามโปรโมชั่น สอบถามโปรโมชั่นประจำวัน ดูที่หน้าแฟนเพจก็ได้ หรือว่าจะสอบถามทางแชทกับแอดมินก็ได้ทุกแพลตฟอร์มที่เป็น BossPC นั่นเอง ใครงบเท่าไหร่อะไรยังไง เน้นทำอะไร เน้นอยากได้โทนเครื่องแบบไหน อยากได้จอสเปคไหน ก็ติดต่อ BossPC ได้ทุกช่องทางนั่นเอง แล้วก็บัญชีที่โอนระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะครับ ต้องเป็นบัญชีบริษัท BossPC จำกัดเท่านั้น ฝากไว้ด้วยละกันที่ BossPC ครับ